ฮัลโหลครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะพามานี่นะครับ เข้ามาดู Among Us นะครับเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Among Us ครับ เป็นชุดที่ให้เจ็ดวันเหมือน Ghost นะ ใครใครที่ไม่ได้รับ Ghost อาจจะพลาดเลยนะครับ เพราะ Ghost แค่เจ็ดวัน อันนี้ก็เจ็ดวันนะฮะ แต่อันเนี้ยน่าจะอยู่ได้แค่ห้าวันแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้พวกผมได้มาตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้ว ใช่ใช่ผมได้มาตอนสองวันที่แล้ว ก็คือถ้ามันจะมีกิจกรรมอยู่ที่ได้แบบถาวรไปเลยอะวะแบบที่มันได้ถาวรอะทุกคนที่มันได้เอาไม่ใช่ผิดผิดผิดนี่นี่นี่อย่าลืมทำด้วยเนี่ยทุกคนเนี่ยนันแรกต้องใช้เกตบัตเตอร์ฟักเนี่ยเจ็ดอัน แต่คือที่ผมแจ้งเตือนความจำไว้อะคือผมอยากได้ Ghost ไงห้าคนเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยเห็นปะเจ็ดวันอะเฮ้ย เห็นปะเห็นปะเห็นปะชนะแมตช์จัดอันดับหมดใดก็ได้หนึ่งครั้ง อ๋อ แรงอะแรงอะไรก็ได้ แรงหมดแรงเอียงก็ได้เด้อครับผม แรงอะไรก็ได้นะทุกคนไหนว่าโปรไฟล์ใหม่ไหน คนกะอึกเลือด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 อะไรไม่รู้มันโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มารีวิวนะอันนี้ผมแค่มาให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามีตัวละครใหม่นะครับ ก็ไม่นานนะครับ ก็นี่นะแบบเนี่ยคนโกดกอดกอดโกดโอ้ย what the fuck โกดสวัสดีครับ ผม Among Us ครับตินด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 ินคนผมก็ได้สเก็ตบอร์ดใหม่แต่ผมลืมรีวิว ทุกคนผมลืมรีวิว คือได้แล้วก็แบบปล่อยเลยอะผมผมลืมผมลืมเพราะว่าผมลืมรีวิว แต่ผมก็รีวิวในคลิปนี้เลยละกัน อันนี้นะครับต้องอยู่ใน Master V นะครับทั้งสอง skin เลย ก็คือต้องอยู่ Master V นะครับของ บี อาร์ นะ อยู่ Master V บี อาร์ บี อาร์ ต้อง Master V แต่ตอนนี้ผมแก่แล้วไง จะจะแรงแดง เนี่ยเพิ่งขึ้นนะเพิ่งขึ้นนะ อีกนิดเดียวจะไปอันนี้ ถ้าผมได้ชุดเอาผมจะใส่มารีวิวให้ดูอยากได้โปรไฟล์นี้ว่ะเฮ้ย จะได้โปรไฟล์นี้แล้วก็ถ้า ถ้าคงคำนับ โอเค เพื่อนจะเชิญมาแล้วนะครับ สงสัยเพื่อนอยากเล่นด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไปจริงๆละ บ๊ายบายครับ